สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วปะกันแหมแล้วกับหนุ่มหน้าหมุนคนเมืองเถิน เจมส์คนเมืองเถิน Channel งามยามดีนะครับ ผมจะมาดำป่านะครับแม่น้ำแม่แตงครับแม่น้ำแม่แตง โอ้บรรยากาศพอรอบๆครับอันนั้นพี่พัดดำไปแล้วครับ ดำไปแล้วนะครับ ทีมงานของเราของเขากับล้อเหนือท่านสองคนนะครับ คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะลงน้ำนะครับ เราต้องเช็ดหน้ากากก่อนนะครับ เช็ดหน้ากากนี่ จะเป็นใบคล้ายๆสไลด์นะครับสไลด์ ทำให้เกิดฟองก่อนครับ วิธีเช็ดหน้ากากนะครับไม่ให้มันมัวหมอง นี่ นะ พออันนี้ปุ๊บ พอเกิดฟองปุ๊บ เช็ดหน้ากากไปเลยนะครับ นี่เช็ดพร้อมเลยครับล้างน้ำ พร้อม ใส่ปุ๊บ ปลาใหญ่ครับคุณผู้ชมดูครับ ไปแล้วคุณผู้ชม คนกับคำสั่งอยู่ไหน โอ้ ทีมงานของเรา เอาแล้วพี่ผัดได้อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวผมได้อีกตัวพี่ผัดได้ตัวใหญ่ด้วย พี่ผัดกำลังทำแล้วนะครับแล้วใส่ ทีมงานของเราก็ยืนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาใต้น้ำดูก่อนครับ พี่ผัดได้แล้วครับหนึ่งตัว ได้แล้วครับ โอ้โห อันนี้ปลากระฉุบนะปลากระฉุบ อันนี้เร็วขนาดเนาะ โอ้โห ฝีมือจากพี่พัดนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ ปลาก็ยังไม่มีครับ เราจะดูเอาหอยนะครับ อยากกินหอย ดูครับ นี่ครับหอยครับ หอยปังเงียบ โอ้แป๊บเดียวได้เยอะนะคุณผู้ชม หลายตัวเลยหอย คุณผู้ชมดูหอยครับ โอ้หอย เยอะ ที่อยู่ที่ฝูงเลยแห่แถว ขึ้นทำไมกัน โอ้ลองหมดละ ได้ สวนลองครับ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ <laughs> เขาก็ได้ปลาแค่4ตัวนะครับ4ตัวนะปลากระซุบนะครับปลาซิกนะครับ ปลาซิกปลาน้ำบีปลาตะเพียนนะครับ คือหอยครับเอาเนาะ หลายโลนะครับ เป็นหอยตะเงียบหอยก็มาอยู่กับตีครับแต่หอยได้นักดู เราจะไปทำเมนูอะไรก็ติดตามนะครับเป็นคนชอบหอย ไป เอาละครับคุณผู้ชม เปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วครับตะกี้ไหนอย่างเงี้ยที่ผมดำป่านะครับเขาเพิ่งจุดไฟหรือว่าก่อไฟครับผมก็เลยมาทำบ้านนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อเป็นผ้าแล้วหนาวน้ำคันครับน้ำคันผมจะทำเมนูนะครับ ป่านะครับ ป่ากับหอย ที่ผมไปดำมาตะกี้นะครับ พอดู โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน ดูหอยตัวใหญ่นะครับผมเป็นคนชอบหอยครับ <laughs> หอยก็เครื่องปรุงนะครับนะเครื่องปรุงของเขาก็จะมีแบบนี้นะครับ บอกแล้วนะครับ พอเองนะครับ ต้มไปเลยครับ อันนี้ มะขามเปียกใส่ลงไปเลย พริกซอยแล้วใส่ลงไป ใส่ลงไป ใบมะกรูดครับใส่ลงไปเลย ตามด้วยหอม ใส่ หอมใส่ ใส่นะครับตบใส่ พริกแห้งครับพริกแห้ง ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำมันเดือดนะครับ อันนี้เครื่องปรุงผสมเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องรอนะครับ แกว่งลงแรงอยู่หน่อยนะ ลงแรงอยู่หน่อยครับ พี่ผัดมาแล้วพี่ผัดไปทำธุระมาครับ
รถเผาเลย
ตัวนี้รอให้น้ำเดือด จะใส่ปลาลงไปไป คุณผู้ชมครับ ตัวนี้น้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้ว จะรุ่นจะรุ่นจะรุ่นนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ล้างหม้อแค่แต่ก็ ใส่ไป เป็นคนมักหอยครับพี่พัดก็มักหอย ตากล้องก็มักหอย ทุกคนมักหอยกันหมด <laughs> รอครับ ใส่ลงไปเลยนี่ต้นหอมผักชีนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ น่าจะเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจิ้มก่อน โอเคครับคุณผู้ชม ตอนนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราจะกินแบบ ชาบูชาบูนะครับ <laughs> ถ้ามันสีจะเย็นปุ๊บเราก็ เปิดให้มันร้อนมันจะเดือดขึ้นมานะ มันร้อนแกเราก็ปิด แน่น กินหอยก็ครับผมมักหอย โอ้โห หอยตัวย่อยมันก็มัน คุณผู้ชม หอยสดๆแนวที่ผมไปงมมาหน่อย ปัดเต้าหอยมันลาย ลายขนาดลายขนาด ลายเตะแต่กล้อง เขาดูน้ำซุปทอง เข้าอย่าปั้นย่อไป โอ้ยฮ้อน <coughs> จิ้มปากก่อน นี่ปลาสดๆนะครับคุณผู้ชมรอดู คุณผู้ชมครับ <laughs> มันเหมือนอะไรครับ <laughs> หอยหอย นุ่มมัน หอยนุ่ม เกือบนับแล้วน้ำมันฮ้อน ครับ แต่มันจิ้มมันสดๆนะ โอ้ ไอ้ผัดมาแล้วครับ โอ้เป็นไงครับ
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดว่ะเฮ้ย
โอ้แล้วจิ้มหอยเหรอมักหอยอ่ะ ไม่ยอมตัวใหญ่เลย แต่ผมว่าเหมาะขนาดละ
หอยอะไรหอยโอตาเตะ
หมูนะ ฮ้อนหน่อยนะครับ <laughs> สมัครคลิปผม เป็นครับ หอยนุ่มนุ่ม
หอยหวาน หอยสุดยอดเดี๋ยว
เนาะ แดดอีกหน่อย พอแล้วคุณผู้ชมหอย จะมอง โอ้หอยนี่ยังงับปลาอะ กินปลา
อร่อยมากๆ
เห็นกำเสียดายนะมัน โอเคครับคุณผู้ชม ผมก็ทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ